แล้วตอนนี้ก็จะกวาดตรงที่พี่บุญนาเพิ่นเฮ็ดไว้สูงๆนี่นะครับ กวาดลงเทิงขี้แพะนะครับ จะกวาดลงมาอยู่ไว้ข้างล่างนะครับ กวาดลงไว้ข้างล่างนะครับอ้อมๆต้นนะครับ เอาขี้แพะลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ จากที่เอาขี้แพะ ไว้ ติดเงานะครับ เมื่อเฮา กวาดล่องนะครับข้างๆเรียบร้อยก็ปาดเอาขี้แพะลงมาไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อแก้ปัญหาบ่ให้ มีผลกระทบกับ ใบนะครับ บ่มีผลกระทบกับใบ ตอนนี้ก็เป็นการพูนพอพูนขึ้นมาเนี่ยรากโกโก้ก็จะออกมาเห็นนี่ครับ จะขึ้นมาหากินนะครับ เพราะว่าดินคุ้มสูงรากก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับ แต่มันบ่เป็นผลดีกับเฮานะครับ เพราะว่าตรงนี้แก้ปัญหาบ่จบมิฉะนั้นต้องแก้ปัญหาให้ถูกทางนะครับ นี่ครับให้ฮอดอัน ยางรถยนต์นะนี่คือความมั่นใจว่ายางรถยนต์สงสัยจะเป็นพี่เลี้ยงนะครับแต่คงสิว่าเป็นปุ๋ย นะครับให้ฮอดยางรถยนต์
มาน้ำมันใบใบมาแต่บ้าน
เอาไป มากันใบไม้เนาะครับมานี่นะครับ
ชิวอะ
เมื่อขี้แพะไปแล้วนะครับขี้งัวใส่เนาะนะครับ เติมขี้งัวไปจักหน่อยนะครับ พอเขาเฮ็ดหลุมกว้างนะครับเขาก็เลยต้องมาให้ขี้งัวขี้งัวทันทางที่ดีกันขี้งัวเขาได้มักแล้วจะดีเนาะพี่บุญนาเนาะ
จ้ะ
กันเป็นขี้งัวมักแล้วจะดีนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ ตัวนี้เป็นขี้งัวแห้งนะครับพี่น้อง ขี้งัวแห้งนะครับเบิ่งนะครับขี้งัวแห้ง เราก็โรยโรยนะครับโรยข้างๆหลังจากนั้นนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ประมาณนี้เพิ่น ขอเพิ่นหนึ่งถ้วยน้ำพริกนะครับถ้วยน้ำพริกอยู่ บ้านพี่บุญนาประมาณนี้นะ <laughs> กะตักมาหนึ่งถ้วยน้ำพริกนะครับ ครับเขาก็จะให้ในรูปแบบนี้นะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยน้ำพริก ครับอันนี้ จะเป็นการสะสมอาหารไว้เขากินนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ไปให้ใส่ต้นนะครับ เขาไม่ได้ไปให้ใส่ต้น เมื่อเขาให้จังสี่แล้วนะครับ ดินซุ่มดีนะครับ ดินมันซุ่มดีเพราะว่าที่หมองนี้เป็นที่อุ้มน้ำนะฮะ เขาก็สิ กบนะครับ เขาสิเป็นการกบ ฝุ่นกบปุ๋ยเข้าไว้นะครับ กบไว้นะครับกบปุ๋ยกบฝุ่นเข้าไว้ กบไว้นะครับ ตัวนี้เขาสิได้กบไว้คือเก่านะครับ สูตรเก่าเขานี่แหละครับ กบไว้ บานี้ดินตัวนี้บ่พอเขาสิได้เสริมนะครับบานี้ พอตรงนี้เป็นการยกคู่ขึ้น เขาสิได้เสริมดินนะครับ เสริมดิน เพราะว่าขันบ่เสริมดินนะครับหมองนี้เวลาปะทะอากาศร้อนดินเขา มันหน่อยนะครับ ดินก็จะแห้ง การคุ้มดิน เขาก็ จะกลายเป็นว่า รักษาความ